ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมขับรถนะครับ ซึ่ง ไม่ได้เล่นมา สอง ปีแล้วนะครับ ก็ตกแต่ง เพิ่มไปแล้วบางส่วนนะครับ ก็ตกแต่งทั้งสีรถ ล้อรถ แล้วก็ แต่งล้อแม็กด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปลองขับดูนะครับ จริงๆเกมนี้เนี่ยเคยเล่นมาตั้งแต่ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เขาอัปเดตเขาอัปเดตมานะครับ โอ้ยกระตุก เอ็ก พี ก็เคยมีคลิปครั้งหนึ่งนะครับในเกมนี้นะครับ ก็ ไม่รู้จะเล่นอะไรก็เล่นนี้ไป ไม่รู้จะเล่นอะไรก็เกม Minecraft ก็คงน่าจะ มีรับชมอยู่นะครับ อันนี้เกมขับรถเนี่ย จะมาตอนช่วง สิบโมงนะครับ ของวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลด อ่า ลดภาพนิดนึงนะครับ โอ้โห ชนทีรถแทบบุบเลย โอเค เกมนี้นี่มันมาก มัน มันมากนะครับ อุ้ย ไปชนรถชาวบ้านอีก เอาเอาเอา ตอนเวลาขับต้องเบาๆหน่อยนะครับ ผมไม่รีบนะครับ ผมเป็นคนจริงๆเนี่ย เป็น เป็นคนที่ไม่รีบนะครับ เดี๋ยวจะรีบในเฉพาะช่วงเหตุฉุกเฉินนะครับ อุ้ย ก็ค่อยๆขับไปนะครับ เอา อืม พลิกตะแคงข้างไปคันหนึ่งแล้วครับ นี่ตรงนี้เก็บ เอฟ พี นะครับ ตรงนี้เลนตรงนี้เนี่ยเป็นเลน เอ่อ สำหรับรถเมล์นะครับ โอ้ยอย่าเพิ่งเลี้ยวตัดหน้านะ ถ้าเลี้ยวตัดหน้านี่ยุ่งเลยนะ อืม ก็ประมาณนี้แหละนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ทางนี้สิ เดี๋ยวไปเปลี่ยนรถก่อน ผมก็ได้มาแต่งรถเพิ่มเติมนะครับ เอาไฟซีนอนนะครับ ไอ้ไฟใต้ท้องรถนะครับ ขับดู โอ้ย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  คืออย่างที่ผมบอกเนี่ย ผมเป็นคนที่ไม่รีบนะครับ ไม่สิ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยรีบนะครับ อืม อ๋อ ผมมาผิดเลนนี่หว่า ผมจะต้องเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวผมจะลองขับไปที่ ไปลองขับที่สนามบินดูนะครับ คือตรงเนี้ยจริงๆเนี่ย ผมก็ได้เล่น อ่า ขับทำความเร็วนะครับ ผมก็ทำไปแล้วนะครับ หรือเปล่าวะ ทำไปยังวะ เรายังไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ผู้ชมดูครับ อันนี้เป็นรถที่เขาใช้ในการเนี่ยผม โอ้ยเบรกเบรก อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับ อันนี้คือเป็นด่านเรดาร์นะครับ เวลาขับรถเร็วๆเนี่ย มันจะนี่นะครับ ว่าจำนวนบวกเท่าไหร่ว่ากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยโอ้เครื่องบินมาสวนอีก อืม เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อน อืม โอเค อืม อ๋อ อ๋อ ชนอะไรวะ น่าจะชนกล่องมั้งเมื่อกี้ โอ้โห สองพันหกร้อยกิโลสองพันหกร้อยหนึ่งแล้วนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อยู่ไหมอือโอเค ก็ได้ เอ็กซ์ พี มาถ้าห้าสิบนะ พร้อมเหรียญทอง พร้อม ทองอีก ห้าร้อยนะครับ ให้คุณผู้ชมดูรถผมนะครับ เห็นไหม สีออกจะสวยนะ แต่ล้อแม็กเป็นสีชมพูนะครับ ตัวรถก็สีเหลืองนะครับ แล้วก็แต่งสปอยมาอย่างดีนะครับ สปอยเลอร์นะครับ อ่ะครับ ส่งท้ายแล้วกัน ไป อันนี้เหินขึ้นครับ อุ้ยตรงนั้นมี เอ็กซ์ พี ด้วย โอ้โหกระจกแตก อ่ะ มีแค่นี้กันนะครับ ก็มีแค่นี้นะคะสำหรับ เกมขับรถนะครับ